วัสดีค่ะ มาค่ะ กินบ่อยเหลือเกินช่วงนี้พริกกะปิ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เต็มถาดอีกแล้ว ในถาดเราก็จะมีพริกกะปิเนาะพริกกะปิก็มีสี่รสเหมือนเดิมเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ก็กลมกล่อมนะ ก็ปรุงรสก็เหมือนเดิมอ่ะมันมะนาวน้ำตาลทรายแล้วก็ผงชูรสค่ะแล้วก็มีไข่เจียวนะคะ มีปลา ปลานี่เป็นปลาแดดเดียวนะ เป็นปลาอะไรนะวันนั้นที่ทำตะเพียนน่ะตะเพียนตากแดดแล้วก็เอามาทอด ก็มีเขือม่วงชุบไข่ทอดค่ะ ก็มีมะระมะระที่ไปเก็บมาจากบ้านเพื่อนวันนั้นหนึ่งลูก แล้วก็มีดอกแคค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีบวบมะเขือเขือสดนี่ก็เป็นมะเขือเปราะแล้วก็มีมะเขือต้มนะคะรวมๆกันนะคะนะค่ะหิวทุกทีรีวิวก่อนก่อนกินตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ